เรียนรู้เรื่องราวจากบทประพันธ์ปฏิวัติมนุษย์ใหม่ episode ที่ สิบเก้า ตอน เรือยาเมาท์คาสเซิล
สวัสดีครับเพื่อนผู้ใหญ่ชาย สมาคมสร้างคุณค่าในประเทศไทยและคุณนนทรีครับ
สวัสดีครับทุกท่านและคุณสิทธิศักดิ์ครับ
วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเหตุการณ์หนึ่งที่ชินิจิ ยามาโมโตะได้หยิบยกขึ้นมาเพื่อแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการใส่ใจในรายละเอียดของเรื่องต่างๆ ที่หากละเลยไปแล้วก็อาจจะนำมาสู่ความสูญเสียที่ประเมินไม่ได้เลยครับ
ครับ ชินิจิได้เล่าถึงเหตุการณ์ความสูญเสียครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นกับเรือสำราญลำหนึ่งที่ชื่อว่าเรือยาเมาคาสเซิลครับ เรือลำนี้เดิมชื่อเอเวนเจลีน เป็นเรือกลไฟสัญชาติอเมริกันที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อภารกิจทางการทหารในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง และขายออกไปให้บริษัทในประเทศปานามาที่นำเรือไปใช้ในธุรกิจท่องเที่ยวที่เรียกกันว่าเรือสำราญในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีเส้นทางการเดินเรือจากรัฐไมอามี่ประเทศสหรัฐอเมริกาและประเทศบาฮามาสครับ
เรือยาเมาคาสเซิลให้บริการได้เพียงปีเดียวก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นครับ วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน เรือได้แล่นออกจากไมอามี่รัฐฟลอริดา ประเทศอเมริกา เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา มีผู้โดยสาร สามร้อยเจ็ดสิบหก คน ลูกเรือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คน รวม ห้าร้อยห้าสิบสอง คน มุ่งตรงไปยังเมืองเนสซอ ประเทศบาฮามัส เป็นเส้นทางเดินเรือในตอนกลางคืนที่ใช้เวลาเดินทางประมาณ สิบสอง ชั่วโมงครับ ปรากฏว่าเวลาประมาณเที่ยงคืนห้านาที มีเปลวไฟลุกไหม้ขึ้นมาที่ห้องเก็บของบนดาดฟ้าของเรือ ซึ่งห้องนี้เคยใช้เป็นห้องน้ำมาก่อน แต่ถูกปรับปรุงใหม่เพื่อใช้เก็บของที่ไม่ได้ใช้แล้ว และของเหล่านี้บางอย่างก็เป็นเชื้อไฟอย่างดีเลยครับ
ชินิจิได้เล่าให้ฟังครับว่าขณะที่เกิดเหตุนั้นจริงๆแล้วช่วงเวลาดังกล่าวมีลูกเรือเดินตรวจตราภายในเรืออยู่แต่ตรวจแบบไม่ละเอียดรอบคอบเป็นเพียงแค่เดินตรวจผ่านๆไปไม่เอาใจใส่จึงไม่ได้สังเกตพบว่ากำลังมีเพลิงลุกไหม้อยู่กว่าจะมีรายงานเหตุไฟไหม้ไปยังรองผู้บังคับการเรือในห้องบังคับการของเรือก็ล่วงเลยไปถึงตีหนึ่งสิบนาทีซึ่งเท่ากับว่าเพลิงได้ลุกไหม้มากว่าหนึ่งชั่วโมงแล้วและในขณะที่พบก็รุนแรงถึงขนาดที่ไม่สามารถทำการดับไฟได้แล้วครับ
ครับ ตอนนั้นเรือทั้งลำถูกปกคลุมไปด้วยเปลวไฟและควันไฟ ระงมไปด้วยเสียงร้องขอความช่วยเหลือของเหล่าผู้โดยสารที่วิ่งหนีอย่างสับสน เริ่มมีผู้เสียชีวิต เพราะไม่สามารถหนีออกมาได้เนื่องจากหน้าต่างของห้องเปิดไม่ได้ ผู้โดยสารบางส่วนได้กรูกันไปที่เรือชูชีพซึ่งอยู่ในส่วนของดาดฟ้าเรือด้านหลัง ที่เปลวไฟยังไม่ลามมา แต่ภาพที่ใครๆต่างไม่อยากเชื่อก็คือ ทั้งกัปตันเรือและเหล่ารองผู้บังคับการเรือต่างใช้เรือชูชีพหนีเอาตัวรอดไปก่อนใครๆครับ
ครับ แต่ก็ยังดีครับที่มีลูกเรือที่มีจิตสำนึกไม่ทอดทิ้งผู้โดยสาร เขาเป็นชายหนุ่มวัย ยี่สิบสาม ปี ชื่อเทอร์รี่ไวส์ เขาทำงานด้านการเงินอยู่บนเรือ ตอนเกิดเหตุเขาทำการช่วยเหลือผู้โดยสารโดยไม่สนใจว่าตัวเขาเองจะมีชีวิตปลอดภัยหรือไม่ เขาตะโกนบอกคนที่พยายามปีนเล็ดลอดออกมาจากหน้าต่างเรือให้ขึ้นมาที่ดาดฟ้าเรือ แล้วขว้างสิ่งของที่ลอยน้ำได้ เช่น ฟูกหรือเก้าอี้ลงไปในทะเลเพื่อให้คนที่ยังไม่มีเสื้อชูชีพหรือห่วงชูชีพได้กระโดดลงไปเกาะ นอกจากนั้นเมื่อเปลวไฟกระชั้นชิดเข้ามา เขาช่วยพาสตรีคนหนึ่งที่กระดูกขาหักและกำลังจะหมดสติออกมาจากจุดคับขัน และยังได้มอบเสื้อชูชีพของตัวเขาเองให้แก่นายทหารของกองทัพอากาศคนหนึ่งที่กำลังช่วยเหลือผู้โดยสารอยู่ด้วยกันอีกด้วยครับ โดยรวมแล้วเขาได้ช่วยชีวิตมนุษย์ที่สูงส่งได้ถึง สามสิบ คนเลยทีเดียวครับ
แต่ขณะที่เหตุการณ์กำลังเข้าสู่สภาวะวิกฤตนี้เองครับ เรือของประเทศฟินแลนด์ที่อยู่ใกล้ๆและเรือโดยสารชื่อบาฮามัสตาร์ซึ่งได้แล่นตามหลังมาประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร ก็ได้เร่งรีบมาให้การช่วยเหลืออีกแรง กระทั่งเวลา หกนาฬิกาห้านาทีเป็นเวลา หก ชั่วโมงให้หลัง นับตั้งแต่ที่ได้เกิดไฟไหม้ขึ้น เรือยาเมาคาสเซิลก็ได้จมลงไปในมหาสมุทรแอตแลนติก มีผู้เสียชีวิตทั้งสิ้นถึง เก้าสิบ คน นับเป็นความสูญเสียที่น่าสลดใจมากทีเดียวครับ
ชินิจิได้สรุปบทเรียนจากเหตุการณ์นี้ว่า เรือยาเมาส์คาสเซิลนี้มีอายุประมาณ สามสิบแปด ปีแล้ว ตัวเรือก็มีส่วนที่สร้างด้วยไม้อยู่มาก แต่มีมาตรการป้องกันไฟไหม้ไม่เพียงพอ ยิ่งไปกว่านั้น ทั้งๆที่น่าจะสามารถตรวจพบการเกิดขึ้นของไฟไหม้ได้ จากการตรวจตราภายในเรืออย่างรอบคอบ แต่ก็กลับละเลยเมินเฉย เกียจคร้านที่จะตรวจสอบความประมาทและความเฉื่อยชาของลูกเรือเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ก่อให้เกิดอุบัติเหตุที่น่าสังเวชครั้งใหญ่ที่ไม่สามารถแก้ไขเอากลับคืนมาได้ครับ
ครับ ดังนั้นพวกเราจึงต้องไม่ปล่อยให้ตัวเองมีความเฉยชาและประมาทแม้แต่เพียงเล็กน้อย เพราะอาจจะนำมาซึ่งความสูญเสียครั้งใหญ่ขึ้นได้ก็ได้นะครับ และสำหรับรายละเอียดของเหตุการณ์ในตอนนี้ ทุกท่านสามารถอ่านเพิ่มเติมได้จากบทประพันธ์ปฏิวัติมนุษย์ใหม่ตอน มงกุฎเกียรติยศ วารสารสร้างคุณค่าฉบับเดือนพฤษภาคม พอศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หน้า หกสิบถึงหกสิบสอง ครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ